สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อนๆ เนาะครับเนาะ ทุกคนเนาะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ครับ บ่ได้ไปไส เข้าครัว เฮ็ดกับข้าว ตำแจ่วครับ บักพริกสดนี่ครับ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ไปซื้อบักพริกสดมาตำกินใส่กับปลาแดก นี่ครับ อันนี้ คนภาคอีสานสิรู้จักอยู่เนาะครับ คือยอดผักอีหุ่มครับ ยอดงามๆ เลย เด็ดมาตั้งแต่หน้าบ้านนะครับ มีอยู่สองต้น บักแตงครับ อันนี้ก็สิรู้จักกันทั่วไปเนาะครับเนี่ย ผักกาด แล้วก็ปลาข่อน้อยครับ ปลาข่อน้อยครับ เอามาปิ้งกรอบๆ คันผู้ใดเคยกินตั้งแต่น้อยๆ เนาะครับ มันสิรู้จักดีนี่ คนอีสานบ้านเฮาเนาะ กินกับแจ่วบองนี่ แซ่บครับ ตอนผมเป็นเด็กน้อยนี่ กินดุครับนี่ แม่ใหญ่เอามาปิ้งสู่กินนี่ครับ แซ่บครับ กินกับแจ่วบอง ตุ้ยคำใหญ่ๆ แจ่วบอง ผู้เฒ่าโบราณเฮ็ดแซ่บเด้อครับ ยิ่งเป็นบ้านผมเนาะครับ แถวกาฬสินธุ์นี่เฮ็ดแซ่บครับ อ่ะ บ่กล้าออกไปไสครับช่วงนี้ โควิดแฮงหลายเนาะครับ แถวบางแคแถวนี้ก็ติดหลายแล้วครับ เลยบ่กล้าออกไปไส คือเราต้องเซฟตัวเองเนาะครับเนาะ บ่ว่าผมหรือบ่ว่าเพื่อนๆ หรือ FC เนาะครับเนาะ ต้องป้องกันเนาะครับ ออกไปไสก็ต้องระมัดระวัง พกเจลล้างมือไปนำเด้อครับเด้อ เพื่อที่ว่าบ่ได้หน่อยก็ได้หลายครับ คือคนเฮาชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปครับ กะให้ทุกคนสู้ๆ เนาะครับเนาะ ไป บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง เฮากินก่อน หิวแล้วครับ ไปไสบ่ได้ก็นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่บ้านนี่นะครับ แซ่บ ลุยครับ โอ้ย ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อน แจ่วพริกสด ตำใหม่ๆ ครับ ตำมื้อเช้านี้เด้อ ยอดผักอีหุ่มนี่ คันผู้ใดมักกินนี่ ใส่ขั่วหนูก็แซ่บๆ เลยครับ ขั่วหนูนา ตุ้ยเอาโลดครับ กรอบ สมัยผมเป็นเด็กน้อย ไปโรงเรียนเนาะ แม่ใหญ่เพิ่นสิเอามาปิ้งครับ ตอนเช้า เอามาปิ้งให้กิน ตุ้ยกับแจ่วบอง ปลาค่อน้อย เนี่ยครับ วิถีคนอีสานบ้านเฮาครับ ไปอยู่ไสก็ลืมบ่ได้หรอกครับ อีสานบ้านเฮา มันเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ เป็นวิถีชีวิตที่เฮาดำรงมาใหญ่ได้มาซุมื้อนี้ คันเอามาลวก มันสิออกหวานๆ แต่ว่าเนื้อปลาข่อกรอบๆ ผมบ่ได้ปิ้งเตานะ ผมใส่ไมโครเวฟ กินได้ฮอดหัวเลย แซ่บ ช่วงนี้คันสิออกไปไสกะป้องกันตัวเองแหน่เด้อครับเด้อ ระบาดหลายครับ อย่าประมาท จั่งใดก็เพื่อครอบครัวเฮาเนาะครับเนาะ คันติดมาผู้หนึ่งแล้วมันบ่แม่นผู้เดียว มันลำบากไปอีกหลายๆ คนเลยนะครับ คันเป็นไปได้ก็คือ พยายามอย่าออกไปไสนะครับ คันมันอยู่จะอยู่บ้าน คือผม แซ่บขนาดนั้น ปลากรอบกรอบ ปลาข่อน้อย ช่วงหน้าฝนเนาะ ไต่ลี มีแต่รุ่นนี้ครับ ปลาข่อ เฮ็ดลีเฮ็ดหยัง ตุ้ยเอาคำ กรอบครับ นี่กะหล่ำ กะหล่ำลวก หมากน้ำเต้าครับ เอา เบิดครับ <laughs> ยังอยู่สองตัว <coughs> อิ่มก่อน แต่ว่าแซ่บครับ นี่แหละอาหาร คันแม่นเฮ็ดเองเนี่ยแซ่บเบิดทุกอย่างนะครับ เบิดข้าวเหนียวไปสองถุงนะครับ อ่ะ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามตามดพากินพาเที่ยวนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไปบ่ได้ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ โอเคครับ แซ่บ ลวกผัก ปิ้งปลา ตำแจ่ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ